สวัสดีทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนค่ะ ดิฉันนางสาวนิชการสังน้อยหรือเรียกง่ายๆว่าครูน้ำฝนก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะฝนนะคะเป็นครูของโรงเรียนวัดโคกชะงายติสโรอำนวยค่ะ วันนี้นะคะฝนจะพาทุกคนนะคะไปรู้จักกับนวัตกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบอกกันค่ะว่าโรงเรียนวัดโคกชะงายติสโรอำนวยนะคะ เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในตำบลเขาเจียกค่ะ ซึ่งตำบลเขาเจียกเนี่ยมีมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมานานมากแล้วนะคะ นั่นก็คือ การรำมโนรานั่นเองนะคะ แล้วสิ่งที่ตามมานั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากการทำชุดมโนราค่ะ ซึ่งตำบลเขาเจียกเนี่ยมีชื่อเสียงในด้านนี้มากๆเลยนะคะ และแน่นอนค่ะว่าวัดบ้านโรงเรียนสามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตัดออกจากกันไม่ได้นะคะ ชุมชนต้องพึ่งพาโรงเรียน โรงเรียนต้องพึ่งพาชุมชน ดังนั้นค่ะ โรงเรียนของเราจึงได้น้อมนำนะคะ เอาภูมิปัญญาของชุมชนเขาเจียกนะคะ มาสอนให้กับนักเรียนได้รับรู้ถึงท้องถิ่นของตนเองด้วยค่ะ นั่นก็คือ เป็นหลักสูตรท้องถิ่นนะคะ เกี่ยวกับการรำมโนราและการประดิษฐ์สิ่งของจากลูกปัดมโนรานั่นเองค่ะ ซึ่งภูมิปัญญาตรงนี้นะคะ โรงเรียนของเราเนี่ยนำมาปรับใช้ผ่านการจัดทำเป็นหลักสูตรท้องถิ่นค่ะ เป็นชื่อหลักสูตรท้องถิ่นที่มีชื่อว่ามโนราและ การประดิษฐ์สิ่งของจากลูกปัดมโนราค่ะ โรงเรียนนะคะได้คิดค้นหลักสูตรนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อจะสอนให้นักเรียนเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาที่มีอยู่ในท้องถิ่นตนเองค่ะ โดยในวิชานี้นะคะตั้งจะได้รับการเรียนการสอนนะคะ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกเลยทีเดียวค่ะ โดยในวิชานี้นะคะจะสอนเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นนะคะ แล้วก็ การรำท่ารำต่างๆใน มโนรานะคะ รวมถึงดนตรีนะคะ ในการที่ใช้ในการบรรเลงระหว่างรำมโนราด้วยค่ะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือเป็นวิชาเกี่ยวกับการทำลูกปัดมโนรา หรือว่าการทำสิ่งของจากลูกปัดมโนรานั่นเองค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ โรงเรียนของเราเนี่ยได้จัดการเรียนการสอนผ่านหลักสูตรนี้มาเป็นเวลายาวนานแล้วค่ะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ สถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้มีผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่โบแดงออกมานะคะ เพื่อให้ปรับให้เข้ากับสถานการณ์ นั่นก็คือสายคล้องแมสจากลูกปัดมโนรานั่นเองค่ะ ทางโรงเรียนของเรานะคะ ได้ดำเนินการสอนนะคะ ให้กับนักเรียนเนี่ยได้รู้จักถึงวิธีการทำสายคล้องแมสจากลูกปัดมโนรามานานแล้วค่ะ แต่ เนื่องจากสถานการณ์ที่เลวร้ายมากยิ่งขึ้นในปัจจุบันนะคะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถดำเนินการเรียนการสอนแบบ onsite หรือแบบการมาเรียนที่โรงเรียนแบบปกติได้นะคะ โรงเรียนจึงจำเป็นต้องปรับการเรียนการสอนโดยเลือก สอง วิธีค่ะ นั่นก็คือการเรียนการสอนแบบ on hand คือให้นักเรียนเนี่ยรับงานหรือชิ้นงานเนี่ยกลับไปทำที่บ้าน ผสมผสานกับการเรียนแบบ on demand คือการเรียนผ่านคลิปวิดีทัศน์นั่นเองค่ะ สำหรับการเรียนการสอนนะคะในรายวิชาการงานพื้นฐานอาชีพที่จำเป็นต้องสอนเกี่ยวกับการประดิษฐ์สายคล้องแมสแบบลูกปัดมโนรานะคะ เราจะใช้การสอนแบบพิเศษ สอง รูปแบบค่ะ นั่นก็คือการสอนแบบ on hand คือให้ชิ้นงานนักเรียนกลับไปทำที่บ้าน และ สอง คือการเรียนแบบ on demand คือการเรียนผ่านวิดีทัศน์ที่ครูจัดเตรียมเอาไว้ให้นักเรียนนั่นเองค่ะ โดยขั้นตอนนะคะเราก็จะต้องขั้นแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องจัดเตรียมค่ะวิดีทัศน์นะคะสำหรับการสอนสายคล้องแมสค่ะ ซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นอัตลักษณ์เป็นชิ้นงานที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนนะคะ จึงจำเป็นต้องมีการอัดคลิปอัดวิดีทัศน์ด้วยตนเองนะคะ โดยจะให้ครูผู้สอนค่ะทำวิดีทัศน์นะคะเป็นสื่อการเรียนการสอนแบบ on demand ให้กับนักเรียน ซึ่งในวิดีทัศน์เนี่ยจะมีการเรียนการสอนเริ่มตั้งแต่การแนะนำอุปกรณ์ไปจนถึงการเริ่มต้นในการทำสายไปจนจบเลยค่ะ หลังจากจัดเตรียมวิดีทัศน์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมสำหรับการเรียนการสอนแบบ on hand ค่ะ โดยครูประจำวิชานะคะ จะต้องเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ไว้ให้นักเรียนนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้รับอุปกรณ์เนี่ยเพื่อกลับไปทำที่บ้าน พร้อมดูวิธีทำจากวิดีทัศน์ที่ครูได้เตรียมเอาไว้ค่ะ เมื่อชิ้นงานเมื่อเรียนเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนได้อย่างแน่นอนเลยนั่นก็คือสายคล้องแมสจากลูกปัดมโนราหนึ่งอันค่ะสำหรับการเรียนการสอนแล้วว่าตัวอย่างวิดีทัศน์จะเป็นอย่างไรนะคะ ทุกท่านสามารถรับชมรับฟังได้ต่อไปนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำสายคล้องแมสกันนะคะลูก แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ วันนี้ก็จะมี เชือก ขี้ผึ้ง ลูกปัดหลากสีนะคะ แล้วก็ลูกปัดที่ใช้สำหรับตกแต่ง แล้วก็ตะขอนะคะ ที่ใช้ทำสายคล้องแมส ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการทำนะคะ เราก็เอาเชือกมาสองเส้น สองเส้นนะคะ แล้วก็เอาปลายเชือกทั้งสี่ด้าน มาทาด้วยขี้ผึ้งนะคะ ทาเพื่อให้ ขี้ผึ้งเกาะกับเชือก เชือกจะได้เหนียวตัวนะคะ แล้วจะง่ายในการร้อยนะลูก โอเค จากนั้นก็เอาเชือก มามัดไว้ที่ตะปู ทำทีละด้านนะคะ ใช้เชือกสองเส้นทำทีละด้าน อ่า เรามาทำฝั่งนี้ก่อนนะคะ โอเค อันดับแรก เราก็ใส่ลูกปัดเข้าไปหนึ่งเม็ด เอาสีฟ้า สีน้ำเงินนะลูก สีน้ำเงินหนึ่งเม็ด แล้วก็สีแดงหนึ่งเม็ด อ่า แล้วมาเส้นนี้ก็ใส่สีน้ำเงินหนึ่งเม็ด ใช้สอดโดยการทะแยงเชือกไปคนละด้านกัน แบบนี้นะคะ อ่า อีกทีหนึ่ง ใส่สีแดงสองเม็ด ฝั่งนี้ก็ใส่สีแดงหนึ่งเม็ด สอดเหมือนเดิมนะคะ เชือกต้องทะแยงไปคนละด้านกัน อ่า ต่อไปเราจะใช้สีเหลืองนะคะ โดยการใส่สีน้ำเงินก่อนหนึ่งเม็ด แล้วก็ใส่สีเหลืองหนึ่งเม็ด ฝั่งนี้ใส่สีเหลืองหนึ่งเม็ด สอดทะแยงเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิมซ้ำ ทำซ้ำเหมือนเดิม อ่า โอเค จากทำ จากที่ทำไปเมื่อกี้นะคะ ก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเหมือนเดิม ทำไปเรื่อยๆ จนได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ จากนั้นเราก็เอามา ใส่ลูกปัดตกแต่งนะคะ ก็จะเป็นลูกปัดคริสตัล จะเป็นดอกไม้ จะเป็นอะไรแล้วแต่ที่เราพอใจนะคะ แล้วก็ผูกด้วยตะขอ ก็คือเสร็จ สายคล้องแมสค่ะ